ตถาคตผู้ทราบดีอยู่ ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้ว ทั้งที่ที่มารไปไม่ถึง และที่ที่มฤตยูไปไม่ถึง ตถาคตผู้รู้ชัด เข้าใจชัด ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้ว เพราะความรู้โลกทั้งปวง ประตูนครแห่งความไม่ตาย ตถาคตเปิดโล่งไว้แล้ว เพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงถิ่นอันเกษม กระแสแห่งมารผู้มีบาป ตถาคตปิดกั้นเสียแล้ว กำจัดเสียแล้ว ทำให้หมดพิษสงแล้ว ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มากมูลด้วยปราโมทย์ ปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะเถิด เราก็ได้นั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้า ได้แผ่เมตตาและได้สดับในคำของตถาคตมาแล้วนะ ก็ค่อยออกจากสมาธิมา นี่ก็เป็น พระสูตรที่ตรัสเกี่ยวกับเรื่องความ เกิดแก่เจ็บตายได้ตรัสเตือนพวกเรา ให้เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต ว่าวันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้พวกเราทำอะไรอยู่ นะ ก็ให้เป็นผู้ที่ไม่ประมาทมีการสังวรสำรวมอินทรีย์ สำรวมจิตอยู่กับกายอยู่เรื่อยๆกายคตาสติหรืออานาปานสติ
ภิกษุรูปใดไม่อบรมกระทำให้มากซึ่งกายคตาสติไม่อบรมนะ ถ้าไม่อบรมไม่เจริญกายคตาสติให้มาก พระเจ้าบอกตาจะฉุดเอาภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจรูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง หูจะฉุดเอาภิกษุไปหาเสียงที่น่าฟังเสียงที่ไม่น่าฟังก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง จมูกลิ้นกายใจก็เหมือนกัน ใจก็จะฉุดภิกษุไปหาธรรมารมณ์ที่น่าพอใจธรรมารมณ์ที่ไม่น่าพอใจเธอก็รู้สึกอึดอัดขยะแขยง เหมือนกัน นั้นเวลาเรานึกถึงเรื่องเก่าๆบางทีก็หัวเราะบ้างร้องไห้บ้างเจออารมณ์ที่ดีก็พอใจนะ เจออารมณ์ไม่ดีก็เสียใจอย่างนี้ ธรรมารมณ์มันจะฉุดเราไป พระองค์จึงให้เราตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติให้มากเราไม่ต้องทำ เยอะก็ได้พระพุทธเจ้าเนี่ย ให้ เจริญกายคตาสติเนี่ย น้อยที่สุดคือแค่ชั่วลัดนิ้วมือเดียว นะ น้อยมากผู้เจ้าขอเวลาทางโลกเราน้อยมากลัดนิ้วมือเดียวนะ เพราะนั้นอย่าไปคิดว่าผู้เจ้าเนี่ยกินเวลาพวกเรามากไม่มากเลย ผู้เจ้าบอกกับภิกษุว่า ถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเอานิ้วมือมาลัดแค่นี้ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเสียเปล่า จะป่วยกล่าวพยาย ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ลองดูซิว่าเราสละเวลาให้กับ การเจริญอานาปาได้สักกี่นาที เอาน้อยๆแบบว่า เราปฏิเสธ กิเลสในใจไม่ได้เลยที่มันจะบอกว่าเฮ้ยเสียเวลา เดี๋ยวมีงานเดี๋ยวมีธุระ โยมก็ ตั้งไว้สัก5 นาทีก็ได้แล้วโยมก็คิดว่าแหม24 ชั่วโมงสละสัก5 นาทีไม่ได้ก็แย่แล้วนะ5 นาทีนี้ก็เกินลัดนิ้วมือต้องเยอะนะ ใครได้นานกว่านั้นก็เอาการพูดของพระเจ้าว่าเรารู้ลมหายใจแค่ลัดนิ้วมือเนี่ย แล้วพระเจ้าบอกมีประโยชน์เนี่ย ไม่ใช่พูดเล่นแน่นอน นะ เพราะฉะนั้นแค่โยมนั่งรถไฟฟ้าเนี่ย แล้วก็สูดลมสัก 2-3 ครั้งเนี่ยโอ้ มหาศาลแล้วนะ แค่เนี่ยโยมลองดูนะว่าวันหนึ่งโยมจะนึกได้หรือเปล่า ถ้าโยมนั่งรถไฟฟ้าทุกวัน โยมลองตั้งไว้เลยขอหายใจ3 ครั้งทุกครั้งที่นั่งรถไฟฟ้าเผลอๆโยมนึกไม่ได้ด้วยซ้ำตกเย็นกลับบ้านโอ้ลืมอีกแล้ว นะ เพราะมันมัวแต่คิดสารพัดเรื่องเลยคิดไปตลอดเลย โอกาสที่จิตจะกลับมาอยู่กับกายน้อยมาก นะ มาอยู่แล้วก็สังเกตด้วยนะว่าเนี่ยตอนนี้จิตอยู่กับกาย น้อยนะ มันอยู่กับกายเหมือนกันแต่โยมไม่ได้นึกหรอกตอนนี้อยู่กับกาย เราก็เผลอไปเรื่อยเพลินไป นะ แต่นี้ก็เลยจะ มาฝึกให้พวกเราเจริญอานาปานสติ นะ ครั้งแรกอยากจะให้พวกเราหายใจครั้งเดียวก่อน หายใจเข้าปล่อยลมหายใจออก เพื่อให้รู้ว่า ลมกับผู้รู้ลมเนี่ยที่ทำงานด้วยกันเป็นยังไง โดยที่โยมหายใจเข้าออกเนี่ยไม่ต้องคิดอย่าคิด ไม่มีคำพูดอะไรในใจ ทำตามบทพยัญชนะพระศาสดาเลย พระเจ้าบอกว่าเมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ออกยาวก็รู้ เข้าสั้นก็รู้ออกสั้นก็รู้ เราก็พยายามรู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกอย่างนี้ ถ้าจิตหลุดออกไปทำยังไงหลุดไปคิด ให้เราละความเพลินให้ไวแล้วก็เอากลับมาอยู่กับลมแค่นี้หลักการไม่ซับซ้อนอะไร นะ ถ้าจะเป็นวิปัสสนาเป็นยังไง มันก็วิปัสสนาอยู่คาตาเรานี่แหละ ขณะที่ จิตหลุดไปเนี่ยไปคิดเรื่องอะไรก็ตาม ลมดับ นามธรรมเกิด โยมเพลินไปสักครึ่งนาทีดึงกลับมา นามธรรมดับลมเกิดนี่เกิดดับแล้ว ใครเห็นตรงนี้วิปัสสนาแล้วเนี่ย วิปัสสนาคือตัวปัญญาเครื่องวัดปัญญาพระศาสดาบอกว่าอะไรคือการเห็นสัจจะความจริง สัจจะคือความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป นะ อะไรเกิดอะไรดับเห็นแค่นี้จบละ ลมดับคือรูปดับ นามเกิดนะสัญญาเกิดคิดเรื่องอดีต เพลินไปสักพักดึงกลับมาสัญญาดับ ลมเกิดคือรูปเกิดนั่นแหละเห็นรูปนามเกิดดับแล้วแค่นี้
6:30 น.
นะ แต่ถ้าใครสังเกตไม่ทันก็จะไม่เห็นแล้วก็จะมองว่าการรู้ลมหายใจเป็นแค่สมถะ ไม่ใช่วิปัสสนาทั้งวิปัสสนาเนี่ย มันอยู่ติดกับสมถะอยู่ตลอดเวลา มองไกลเกินไปนะมองไปถึงไหนไม่รู้อยู่ติดตรงนี้นี่เอง นะ จะเห็นว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเนี่ยสอนง่ายง่ายๆไม่ต้องมองไปไหนไกลอยู่กับที่ตรงนี้ พระเจ้าให้เห็นบ่อยๆแล้ว เราจะเกิดปัญญาว่าจิตไม่ใช่เรา จิตมโนคือใจวิญญาณ อันเดียวกัน พระเจ้าบอกมันไม่ใช่เรา นั้นเวลาจิตเราไปรับรู้อะไรเนี่ย จริงๆอย่าไปบอกว่าฉันรู้นะฉันก็ไม่มี หรือว่าฉันทำนั่นฉันทำนี่จริงๆก็ไม่มี นั้นเวลาใครมาถามพระเจ้าบอกว่า ใครเป็นคนยึด ใครเป็นคนอยากใครเป็นคนรู้สึกพระเจ้าบอกไม่มี นะ โยมต้องมองให้ได้ขนาดนั้น วิธีจะมองได้ขนาดนั้นคือโยมต้องเห็นจิตเกิดดับอยู่เรื่อยๆวิธีเห็นจิตเกิดดับเรื่อยๆก็ง่ายๆอยู่กับลมหายใจเข้าออกแค่จิตดับจากลมไปไปคิดเรื่องอื่น นี่คือจิตดับแล้ว ดับจากสิ่งที่มันเกาะตั้งอาศัยอยู่โยมหายใจทีเดียวเนี่ยมันจะมีสองธรรมชาติทำงานด้วยกันคือลมกับผู้รู้ลม นะ จึงอานาปานสติเนี่ยพระเจ้าไม่ได้สอนให้มีคำพูดอะไรในใจเพราะโยมจะไม่รู้จักผู้รู้โยมจะรู้จักแต่ผู้คิด ซึ่งโยมเนี่ยถนัดในการคิดมาเป็นแสนแสนล้านล้านกัป นะต้องหยุดคิด มาเลยให้โยมหายใจทีเดียวตั้งใจหายใจเข้าหายใจออกทีเดียว ไม่คิด เราก็ทำได้ไม่คิดได้เนี่ยจิตไม่คิดได้ รู้ลมไหลเข้าไหลออกเฉยๆขณะนั้นเนี่ยมีอะไรมีธรรมชาติอะไร ลมหายใจเป็นชีวิตไหม ลมหายใจ มีจิตมีใจอะไรลมหายใจไม่รู้เรื่องอะไร ใครรู้ว่าลมไหลเข้าไหลออกนั่นน่ะวิญญาณขันธ์หรือจิตหรือใจของเราที่เป็นผู้รู้เฉยๆรู้ธาตุลมได้ว่าลมกำลังไหลเข้าไหลออก และขณะที่ รู้ลมไหลเข้าไหลออกอยู่ จิตเองคุณสมบัติของมันจะเกิดดับอยู่ตลอดเวลา นะ พระตถาคตบอกว่าสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นเห็นนะสามชื่อ ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปอยู่ตลอดวันตลอดคืน นะ เพราะฉะนั้นโยมจะทำให้จิตมันไม่ขยับมาไปเลยเนี่ย ที่โยมคิดว่า นิ่งคือไม่ขยับเลย มันจะเป็นฐานะที่เป็นไปแทบไม่ได้เลย ในสมาธิ7ระดับแรก ฌาน 1 2 3 4 อากาสาวิญญาอากิน นะ ยังมีการเกิดดับของจิตอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นโยมอย่าไปหวังเลยชาตินี้ว่าจิตโยมจะนิ่งแบบไม่ขยับไปไหนเลย นะ มันจะอยู่ที่ว่า มันจะขยับน้อยขยับมาก ช้าจะเร็วแค่นั้นเอง บางคนอาจจะหยุดได้สัก10 นาที20 นาทีครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง แต่ยังไงก็ดับอยู่ดี เพราะว่าเป็นธรรมชาติจิตที่เมื่อเกิดแล้วจะดับ เพราะธรรมชาติที่มีการเกิดธรรมชาตินั้นจะเดินไปสู่การดับแน่นอนโยมแค่เฝ้าดูลมหายใจโยมก็จะเห็น ลมคือรูปเกิดดับ แล้วก็จะเห็นจิตเกิดดับพอแล้วแค่นี้ นะหลุดพ้นได้แล้ว นะ เพราะเพียงแต่โยมเห็นจิตเกิดดับจิตไม่ใช่เรา รูปนามก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ถึงสี่ขันธ์เพราะจิตหรือวิญญาณเป็นคนเข้าไปรู้ในสี่ธาตุนี้ตลอดเวลา นะ พระองค์จึงบอกว่าปล่อยวางจิตอย่างเดียวก็ได้ ปล่อยวางจิต รูปนามก็เกิดขึ้นไม่ได้ หรือปล่อยวางรูปนาม ได้ทั้งสี่ขันธ์ จิตก็หาที่ตั้งอาศัยไม่ได้ นะ นั้นวิธีในการปล่อยก็